วันนี้มาทำเค้กวานิลา chocolate chip โดยใช้แป้งของแพนเค้กนะฮะ เริ่มแรกเราเอาแป้งแพนเค้กผสมกึ่งสำเร็จนะฮะ ผสมกับน้ำตาลทรายสัก 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้กล่องละ 20 กว่าบาทนะฮะ นี่แล้วก็ตะล่อมของแห้งเนาะ เราไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะฮะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ 2 ฟองเนาะ แล้วก็ตีให้เข้ากันก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ของเหลวเข้าไปเพื่อให้เขาผสมกันง่ายขึ้นนะฮะ เราก็จะใส่นมก็ได้ แต่เราไม่มีนมเราก็ใส่เฮฟวี่ครีมนะฮะ ที่เขาไปตีทำวิปเนาะ แล้วก็มีเราชอบมันๆนะฮะ ไม่มีก็ใส่นมสดก็ได้นะฮะ นมวัว จากนั้นเราก็ใส่ chocolate chip อันนี้ 30 กว่าบาทเนาะ เราก็ได้มาจากห้างสรรพสินค้านะฮะเพื่อนๆ แล้วก็คนๆไปให้เข้ากัน เพราะเนื่องจากเอกาเอาไปผสม เอาไปใส่ในตู้เย็นนะฮะ เขาก็จะมีความเกาะตัวกันนะ จากนั้น warm เตาอบนะฮะ อุณหภูมิประมาณ 180 องศาขึ้นไปเนาะ เทใส่พิมพ์ที่ไม่ต้องทานะฮะ ค่อนข้างเหลวเนาะ จริงๆต้องมีความแน่นกว่านี้เนาะ จากนั้นเราก็อบไปประมาณ 20 นาทีนะฮะ หรือมากกว่านั้นนะฮะ แล้วก็คอยดูเนาะ เตาอบมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ระหว่างนี้เราก็มาชงกาแฟนะฮะ เอสเปรสโซ่เนาะ หรือจะเป็นอเมริกาโน่ก็ได้นะฮะ ลองช็อตเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะผสมน้ำผึ้งหน่อยนึงนะฮะ ตัดหวานไปหน่อยนึง กินขมๆมันก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตัดหวานเข้าไปหวานมากก็ไม่ดีเนาะ กินแต่พอดีนะฮะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะมา test โดยการเอามีดจิ้มหรือไม้จิ้มฟันจิ้มนะฮะ ถ้าไม่มีเหลวๆติดมาก็ใช้ได้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ จากนั้นเราก็จะมาตัดเป็น 6 ชิ้นนะ นี่ 6 หรือ 8 ก็ได้นะครับเพื่อนๆ กิน นี่ chocolate chip เขาก็จะมีความหล่นลงไปใต้นะฮะ ที่จริงควรจะใส่ทีหลังหลังจากที่แป้งเกาะตัวกันเสร็จเนาะ นี่อร่อยเหมือนกันนะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะฮะ ง่ายๆเอง นี่กินกับกาแฟอร่อยมากเพื่อนๆ เราก็จะราดเฮฟวี่ครีมเข้าไปด้วย อร่อยฟินสุดๆไปเลยนะฮะ เป็นอาหารเช้าได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอกาด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้วฮะ บาย